โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม ZiberRayerKung นะครับและในวันนี้ครับเราอยู่กับการ reaction ตัวอย่างใหม่ของเกมในตำนานเกมหมาของพวกเรานะฮะ Resident Evil นั่นเองครับผมในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับผม Resident Evil 9 นะครับหลังจากที่มีข่าวลือมาอย่างนมนานดัสโกเลมเอยอะไรเอยเดี๋ยวมางานนู้นงานนี้ไม่มางานนี้บ้างมางานนี้เฉยอะไรอย่างงี้นะครับก็ นะครับในที่สุดมันก็มาจริงๆแล้วนะจ๊ะนะครับผมก็ Resident Evil 9 นี่ก็ผมก็เอาพูดตรงๆก็คือก็รอคอยแหละแต่เป็นการรอแบบไม่ไฮมากนะฮะแต่วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะฮะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะเพื่อความได้อรรถรสนะโอเคครับผมนะ50แล้วโอเคป่ะ ครับผมเปิดโหมดลงหนังหน่อยโอเคผมมา เราก็มาเริ่มดูเลยดีกว่าครับไม่เพื่อเป็นการเสียเวลาผมรอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละความจริงอยากดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่า ไม่มีโอกาสนะฮะเอาตอนนี้แหละมานั่งดูเลยโอเคมา1 2 3โอเคครับผมเอ้ยเดี๋ยวเปิดซับหน่อยเผื่อมันมีบทพูดบทเลย อ๋อเป็นอัตโนมัติเหรอเอาได้มา ครับอันนี้เป็น BSAA เหรอ ใช่ป่าวะไม่รู้อะ
Sir.
ท่านคะ อ๋อนี่ไม่น่าเกี่ยวแต่กราฟิกมันสวยมากเลยนะมันไม่น่าใช่เกมนะ อุ้ย for victims มีเหตุร้ายนะ ติดเชื้ออะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วนี่ใครอะ น่าจะตัวละครใหม่ครับหรือน้องโรสป่ะ น้องโรสไม่น้องโรสผมเขาจะสีบลอนด์นี่สีขาวอะ สีออกขาวๆไม่น่าใช่ไม่ใช่โรส
Grace.
เกรซ
Grace.
เกรซ
Grace Ashcroft.
เกรซอ๋อแอชคอฟอ๋อไอ
Yes?
My office.
ตัวละคร
Oh,
ที่ออฟฟิศผมกำลังไปค่ะ
coming.
โอเคครับ ไปแล้วครับ อุ้ย แหม อย่าลนอย่าลนหนูแอชคอฟนี่ใช่จากภาคไอ้นี้ป่ะผมลืมชื่อ Outbreak ป่ะ Outbreak หรืออะไร The Dark Side Chronicle สักอย่างอะ
If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops.
Put a hold on that for now.
มันคืออะไรอ่ะมันเป็น เอกสารเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
We found another body.
เฮ้ยเจอร่าง
One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now, I need a good technical analyst on this.
Okay.
ต้องการการวิเคราะห์ที่ต้องการเทคโนโลยีที่วิเคราะห์ได้ดี
I need your eyes on the crime scene.
ให้ เห็น
The Renwood Hotel.
เรมวูดอ่ะ โรงแรมเรมวูดอุ้ย คืออะไรอ่ะ
I know that's where your mother was murdered.
แม่อ๋อที่แม่เขาตาย
Alyssa died 8 years ago.
อ๋อถูกฆาตกรรม อลิเซีย
Perhaps it's time for you to face the past.
อ๋อต้องกลับไป
Grace.
ไหนอะ อุ้ย ตอนนี้ตื่นมาที่ไหนวะเนี่ย เชี่ยเดี๋ยว ต้องกลับไปไหนอะ อย่าบอกนะ Raccoon City เฮ้ย อะไรอะ อุ้ย เยี่ยเหมือนบ้านภาค 7เลยอะ
They're coming.
พวกเขากำลังมา
I know now that you're the one that I've been searching for.
ฉัน
Special one. The chosen one.
เสียงใครอะเสี
Miss Ashcroft.
ยงลีออนปะ อุ้ยนี่มันเมืองไอ้
Investigating all these strange deaths, huh?
แรคคูนนี่ ว่ะ
We need to keep our voices down.
ใช่ปะเมื่อกี้มันมี ระเบิดกลาง
Have you seen the same shit I've seen?
เมืองอะ โอ
Please know that you are my hope.
้ เมืองแรคคูนครับเมืองแรคคูน นี่ไง RPD มาดิโอ้โห
Everyone's gone.
แต่สภาพนี่ไม่อย่าบอกนะกลับ ไปแรคคูนเหรอ เชี่ยเมื่อกี้ตัวละโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย เยี่ยสอง Requiem RE9 Resident Evil Requiem นี่ไงภาค9ตรงตัว Q Requiem เมื่อกี้ใครพูดวะลีออนเหรอ February 2026 27 โอเค ครับก็นั่นก็คือทั้งหมดของ ตัวอย่างนี้นะครับ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ใครพูดวะ ไอตอนที่เป็นฉากนั่งอะใช่ปะ เนี่ยมันคือใครพูดวะ ผมขอลองฟังอีกทีนึง พวกเขากำลังมา
I know now that you're the one that I've been searching for.
ฉันรู้ว่าเธอกำลังหาใคร
Special one. The chosen one.
เนี่ย อันนี้ลีออนหรือเปล่าไอคนนั่งนี่ผมไม่รู้ใครนะแต่ผมมันยาวๆอ่ะมันคงจะไม่ใช่แบบไอพวกแบบ มันจะเป็นลีออนก็ไม่น่าใช่มันจะเป็นพวกไอแบบว่าไอสเปนเซอร์อะไรอย่างงี้ไอพวกแบบก่อตั้ง Umbrella ก็ไม่น่าใช่อ่ะ ถ้าจะมาแบบหักมุมเหมือนแบบไอศูนย์ภาคศูนย์อ่ะ ก็ไม่ใช่อีกบอก <laughs> แต่โอ้แต่มันกลับไปเมืองแรคคูนเลยเนาะ มันกลับไปเมืองแรคคูนเลยเนี่ย RPD อ่ะ
Everyone's
แหม ผมก็คิดถึงเหมือนกันนะเล่น RE 2มาเนี่ยดูแต่สภาพนี่แบบอยู่ไม่ไหวแล้วอะมันเป็นเกม Open World เปล่าแบบเสมือนโลกเปิดใน Raccoon City อย่างเงี้ยบอกว่าเพราะว่ามันมีข่าวมาว่าจะเป็นOpen World แล้วเดี๋ยวผมลองเช็คดูใน Steam ดู เขาบอกว่าเนี่ยเป็น third person เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นมันมีไอ้นี่ไอ้ first person เนี่ย FPS เนี่ย first person น่าจะแบบว่าสลับตัวละครได้ป่ะไอ้สลับมุมมองได้ป่ะเพราะว่านี่มันก็ เท่าที่ดูนะ <laughs> Add in your wish list กันเลยอะ เอาไว้ก่อนเลยมาผมเก็บไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไม่มีตังค์ไหมไม่รู้เดี๋ยวดูเก็บไว้ก่อน โอ้โหแต่มันน่าเล่นมากราฟิกอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่เท่าที่ดูนั้นเนี่ยก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันมีข่าวลือว่าลีออนจะโผล่มาเว้ยแต่ผมเท่าที่ผมดูนี่ไม่มีลีออนเลยนะ จะว่าไอเดี๋ยวนะไอหมอเนี่ยไอหมอเนี่ ยไอเนี่ยเป็นลีออนก็ดูผมมันกระเซิงอ่ะลีออนเขาจะผมเรียบๆไง
I know now.
แต่ไอนี่ผมมันกระเซิงมากเลยนะมันจะเป็นลีออนได้ไง ดูยังไงก็ไม่น่าใช่อ่ะแต่เสียงอ่ะเสียงผมไม่แน่ใจว่าเป็นลีออนใช่ไหมหรือเปล่า นะ เนี่ยดู เนี่ย coming
I know now that you're the one that I've been searching for.
เนี่ย เสียงเนี่ยผมไม่รู้มันคือลีออนหรือเปล่าไงถ้าใช่ลีออนก็คือ เขาก็แก่มากเลยนะถ้าจะเทียบอะเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าไอช่วงตรงเนี้ยมันอยู่ไทม์ไลน์ไหนเพราะว่าถ้ามาเช็คกันตรงเนี้ยมันก็คือไอภาคไอ Shadow of Rose เนี่ยมันถัดจากภาค8นะมา16 ปีก็คือปี 2037 นะครับปี 2037 เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าในนี้เนี่ยคือถ้าปี 2037 เนี่ยลีออนตอนนั้นเนี่ย เขาก็น่าจะอายุประมาณ 50 แล้วอ่ะก็คือมีอายุเยอะแล้วแหละก็ถ้าเป็นทรงนี้ก็จะมีความเป็นไปได้อยู่ว่าเขาจะแก่นะครับแต่อีกทรงหนึ่งก็คือว่าผมไม่รู้ว่ามันเนื้อเรื่องเนี่ยมันต่อจากโรสหรือเปล่าจากเนื้อเรื่องของโรสหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากไอ ภาค8แบบโดยตรงเลยหรือว่าแบบเป็นเนื้อเรื่องก่อนโรสงี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าต่อจากโรสเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นลีออนได้แหละ นะครับเท่าที่ดูนี่ก็โอเคนะผมว่าแล้วยิ่งเอ้ยแต่ผมชอบอันนี้ว่ะลูกเล่นที่แบบมันค่อยๆเปลี่ยนตัวเนี่ยเป็นไอ Requiem อะดูนะมันถอยหลังไปวิมึงทำไงวะ <laughs> นี่ i9 Requiem เห็นไหมมันจะเป็นเลข9ตรงความตรงตัว Q พอดีนะมันก็ชอบลูกเล่นนี้เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ Resident Evil 7 ก็เป็นตรงนี้ เป็น ILL พอเป็น Village ก็เป็น VIII ไอ้ VLLL พอนี้เป็น เลข9ตรงนี้นะครับก็คือแต่ผมว่าน่าจะทำเป็น first person ว่ะเพราะว่าภาคอีธานอ่ะสองภาคอ่ะมันเป็น first person หมดเลยเป็น ไอ แต่ว่าภาค8มันก็มี third person เนี่ยแต่เอาช่างมันเถอะเอาไปว่าแบบเขาคงให้เลือกได้แหละว่าจะให้เป็น first person หรือthird person นะครับ แต่ถ้าเกิดผมอยากเล่นผมก็น่าจะเล่น third person ผมไม่ใช่ motion sickness นะแต่ว่าผมเป็นคนขี้กลัวเวลาเล่นเกมผีผมก็จะชอบแบบย่อจออ่ะไม่รู้ทุกคนเป็นป่ะแบบย่อจอแบบ borderless อ่ะให้มันแบบมันลงมาแล้วก็เล่นอ่ะตอน Home Sweet Home ผมก็เล่นงั้นแหละ <laughs> นะครับโอเคครับก็ เท่าที่ดูนี่ก็ผม hype ไหมก็นิดนึงแหละ ก็เกมที่เรารักกันนะ ซีรีส์เกมที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะเนื้อเรื่องน่าติดตามดีหวังว่านี่จะเป็น เขาบอกว่าเป็นบทสรุปของไตรภาคใหม่นี้นะ789เป็นบทสรุปของไตรภาคนี้เพราะฉะนั้นเรามาดูกันมันจะเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูนี่ก็ กลับไปแลคคูนนะครับโอเค ก็เราจะรอวันที่ 24 เฮ้ย 24 หรือ 27 วะเมื่อกี้ 24 หรือ 27 27 นะ 27 ปี 2016 เดือนกุมภาว่าเกมจะออกมาเป็นยังไงนะฮะโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก็สวัสดีครับบ๊ายบาย